ค่ะต่อไปเป็นแถวที่21นะคะโซ่3ค่ะ <coughs> พอ1คอค่ะในช่องค่ะ2หลัก1 2ค่ะ โซ่2ค่ะ พอ1คอในช่องเดียวกันค่ะ2หลักค่ะ ได้แบบนี้นะคะ <coughs> ไปพอ1คอค่ะ คล้องจากด้านหลังค่ะ2หลักค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ ค่ะต่อไปค่ะพอ1คอค่ะคล้องจากด้านหน้าค่ะ4หลักค่ะ1 2 3 4ค่ะคล้องจากด้านหลัง2หลักค่ะพอ1คอค่ะ2พอ1คอค่ะคล้องจากด้านหน้าค่ะ4หลักค่ะ1 2 3 4ค่ะ พอ1คอค่ะคล้องจากด้านหลังค่ะ2หลักค่ะ1 2ค่ะ คล้องจากด้านหน้าค่ะ4หลักค่ะ1 2 3 4คล้องจากด้านหน้า2หลักค่ะ1 2คล้องจากด้านหลังค่ะ2หลักคล้องจากด้านหน้า4หลักค่ะ1 2 3 4คล้องจากด้านหลังค่ะ2หลักค่ะ1 2ค่ะ คล้องจากด้านหน้าค่ะ4หลัก1 2 3 4คล้องจากด้านหลังค่ะ2หลัก1 2 ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปคล้องจากด้านหน้า4หลักค่ะ ด้านหน้า4หลักก็คือเรามี2หลักนี้นะคะแล้วก็คล้องจากด้านหน้า2หลักในหลักเดียวกัน1 2ค่ะ แล้วก็คล้องจากด้านหน้าในหลักเดียวกัน อีก2หลักค่ะ ค่ะเป็น4หลักนะคะ ต่อไป คล้องจากด้านหลังค่ะ2หลักค่ะ1 2ค่ะ คล้องจากด้านหน้าค่ะ2หลักในหลักเดียวกันค่ะ1 2ค่ะ คล้องจากด้านหน้าในหลักเดียวกันค่ะอีก1หลัก1 2ค่ะ ค่ะเป็นด้านหน้า4หลักด้านหลัง2หลักนะคะ ต่อไปคล้องจากด้านหลังค่ะ2หลักค่ะ คล้องจากด้านหน้า4หลักค่ะ1 2 3 4คล้องจากด้านหน้า2หลักค่ะ1 2คล้องจากด้านขอโทษค่ะคล้องจากด้านหลังค่ะ2หลักคล้องจากด้านหน้า4หลักค่ะ1 2 3 4เราวนไปแบบนี้เลยนะคะคล้องด้านหน้า2 4หลักคล้องด้านหลัง2หลักวนไปจนครบรอบเลยค่ะ ค่ะที่ตรงแขนนี่ก็เหมือนกับแขนด้านนี้นะคะ วนไปเลยค่ะ ตามนี้นะคะแถวที่21นะคะ เป็นแขนเสื้อนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ ค่ะเสื้อกันหนาวเรานะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นแขนค่ะ ก็คือลำตัวก็จบที่คลิปนี้นะคะ ถ้าเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็น ขึ้นแขนค่ะต่อแขนสองข้างค่ะก็ จะใกล้จบแล้วค่ะ เราก็ เดี๋ยว มาแจกไหมพรมกันค่ะ แจกไหมพรมกันนะคะ ที่จะต้องถักเสื้อตัวนี้ค่ะเสื้อกันหนาวเนี่ยนะคะ เสื้อตัวหนึ่งนี่นะคะจะใช้ประมาณ ตัวแรกที่เราถักมันถักประมาณ700กรัมอะค่ะแต่ว่าเรากำลังปรับ คือชุดนี้อะค่ะในคลิปนี้เราจะปรับลายให้ได้ประมาณ600กรัมค่ะให้ใช้ประมาณ600กรัมไม่เกิน600กรัมนะคะ เราจะแจก2ชุดนะคะชุดละ600กรัมค่ะ เพื่อให้ถักได้เป็นเสื้อตัวหนึ่งเลยอะค่ะเอาไปฝึกถักกันค่ะ เดี๋ยวมาฟังกติกากันเลยนะคะ ชุดที่1นะคะ ชุดที่1เรา แจกให้กับ ทุกท่านที่ชอบคอมเมนต์นะคะ ก็คือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ บอกว่า ขอให้คอมเมนต์บอกว่าอยากได้ไหมพรมเนี่ยค่ะ สีนี้นะคะสีพายเส้นใหญ่ค่ะ เป็นเส้นใหญ่ฟูนิดหนึ่งนิ่มค่ะนิ่มมากเลยค่ะ สีพายนะคะเส้นใหญ่ สำหรับถักเสื้อตัวนี้ค่ะ600กรัม สีนี้เท่านั้นค่ะ2ชุด อยากได้ที่เราแจกไปเนี่ยค่ะ เพื่อเอาไป ถักเสื้อกันหนาวค่ะแบบนี้ให้ใครค่ะ อย่างเช่นให้คุณแม่ให้ลูก ให้คุณพ่ออะไรเงี้ยค่ะ นะคะ เม้นมานะคะทุกคนที่เม้นมา บอกว่าอยากจะได้ไหมเพื่อที่จะไปไหมพรมเพื่อที่จะไปถักให้ใครนะคะ เราก็จะแจก เลขนำโชคค่ะ แจกเลขนำโชคก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะให้เวลาตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่5ค่ะและเดี๋ยววันที่6นะคะวันที่6เราจะแจ้งผลค่ะว่าใครเป็นผู้โชคดีนะคะได้รับอันนี้สำหรับชุดที่1นะคะชุดที่1คือคนที่ชอบคอมเมนต์นะคะ ก็คือให้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ ค่ะขอสงวนสิทธิ์ให้กับคนที่ Subscribe เราแล้วเท่านั้นนะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับ ชุดที่2ค่ะชุดที่2เราจะให้กับ ทุกท่าน เราจะให้กับท่านที่ชอบแชร์ค่ะแชร์คลิปค่ะไปที่ Facebook ค่ะ ก็คือ ใครท่านไหนนะคะได้แชร์ไปแล้วนะคะคลิปที่1ของเสื้อกันหนาวตัวนี้ค่ะ ที่เรากำลังถักอยู่เนี่ยค่ะ ที่แชร์ไปแล้วแล้วก็ยังไม่ได้แชร์นะคะที่แชร์ไปแล้วก็แค่แจ้งมาว่า ท่านได้แชร์คลิปที่1ของเสื้อกันหนาวตัวนี้ค่ะไปที่ Facebook อะไรชื่ออะไรค่ะชื่อ Facebook แล้วก็วันที่แชร์นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะแจกเลขนำโชคเหมือนกันค่ะ ถ้ามีคนแชร์แค่คนเดียวท่านก็รับไปเลยค่ะถ้ามี2คนก็จับ รางวัลค่ะจับชื่อผู้โชคดีค่ะจับเลขโชคดีค่ะเราก็จะแจกเลขโชคดีเหมือนกันค่ะแล้วก็ มาจับกันว่าเลขไหนจะโชคดีนะคะ ประกาศผลวันที่ 6 ค่ะ ส่งของวันที่ 7 ค่ะ หมดเขตรับวันที่ 5 นะคะ หมดเขตรับวันที่ 5 เราให้เวลาตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่เราปล่อยคลิปออกไปนะคะ จนถึงวันที่ 5 ค่ะ วันที่ 5 ดึกๆก็ได้ค่ะ คือเช้าวันที่ 6 อ่ะเราก็จะเตรียม ประกาศผลนะคะ แล้วเดี๋ยววันที่ 7 นะคะ เราจะส่งของให้ค่ะ 600 กรัมค่ะ สีฟ้าสีเดียวเท่านั้นนะคะ 600 กรัมนะคะ ได้เสื้อตัวหนึ่งนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ